ชาวทั่วจีนสะเทือนทั้งประเทศเมื่อทีมแบดมินตันเยาวชนไทยสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ บุกตบทีมเทพจากแดนมังกรกลางกรุงปักกิ่ง คว้าแชมป์เยาวชนเอเชียไปครองแบบสุดมัน เสียงโห่ร้องของแฟนจีนที่เคยมั่นใจในชัยชนะต้องกลายเป็นความเงียบงัน ขณะที่เสียงเชียร์จากคนไทยดังสนั่นโลกออนไลน์ การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเกมกีฬาเท่านั้น แต่เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ ความกล้าและจิตใจของนักกีฬาเยาวชนไทยที่ไม่ยอมแพ้ต่อชาติใดในเอเชีย เกมเริ่มต้นขึ้นท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดัน ทีมชาติจีนถือเป็นทีมเต็งแชมป์มาตลอด โดยมีชื่อเสียงระดับโลกในวงการแบดมินตัน แต่เด็กไทยของเรากลับไม่หวั่นไหว พวกเขาเดินเข้าสนามด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม ทุกคนรู้ดีว่าการชนะในบ้านของจีนไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากต้องสู้กับคู่แข่งแล้ว ยังต้องเผชิญกับเสียงเชียร์ของแฟนเจ้าถิ่นนับหมื่นคน แต่สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เยาวชนไทยเล่นด้วยหัวใจเกินร้อย แมตช์แรกเริ่มต้นจากประเภทชายเดี่ยวที่ต้องเจอกับดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของจีน ซึ่งมีสถิติไม่เคยแพ้ใครในรอบปีที่ผ่านมา เกมแรกเปิดฉากอย่างสูสีทั้งคู่ผลัดกันทำแต้มแบบแต้มต่อแต้ม การตีลูกของฝ่ายจีนแม่นยำและรุนแรง แต่เด็กไทยของเรากลับโชว์ความนิ่งและมีชั้นเชิงเหนือกว่า การแก้เกมแต่ละจังหวะเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมทั่วสนาม จนสุดท้ายเกมแรกจบด้วยชัยชนะของไทย ยี่สิบเอ็ดถึงสิบแปด เรียกความมั่นใจให้กับทีมได้อย่างมหาศาล ในเกมที่สองทีมคู่ผสมไทยลงสนามพร้อมรอยยิ้มและความมั่นใจแบบไม่เกรงกลัวใคร การประสานงานของทั้งคู่เป็นไปอย่างยอดเยี่ยม การตบการหยอดและการป้องกันเป็นไปอย่างลงตัว จนคู่แข่งจากจีนถึงกับส่ายหัวหลายครั้ง เพราะไม่สามารถหาทางเจาะเกมรับของไทยได้เลย ช่วงท้ายเกมเสียงเชียร์ของแฟนเจ้าถิ่นเริ่มแผ่วลง ขณะที่เสียงเชียร์ไทยแลนด์สู้ๆจากกลุ่มคนไทยที่เดินทางไปเชียร์ถึงขอบสนามดังขึ้นแทน ก่อนที่ไทยจะปิดเกมด้วยชัยชนะ สองถึงศูนย์ เซตแบบไร้ข้อกังขา หลังจากนั้นเกมประเภทหญิงเดี่ยวก็เป็นอีกไฮไลท์หนึ่งที่ทั่วเอเชียจับตามอง นักแบดสาวไทยรุ่นเยาว์วัยเพียง สิบเจ็ด ปีต้องเผชิญหน้ากับเจ้าของแชมป์เยาวชนเอเชียปีก่อนที่มาจากจีน แม้ในช่วงแรกนักกีฬาสาวไทยจะตกเป็นฝ่ายตามอยู่เล็กน้อย แต่ด้วยความเยือกเย็นและการอ่านเกมที่เฉียบขาด เธอสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ในช่วงสำคัญ การตีโต้แบบมีไหวพริบการเลือกมุมตบที่แม่นยำและการเคลื่อนไหวในสนามที่มั่นใจ ทำให้ผู้ชมทั้งจีนและต่างประเทศต่างยกนิ้วให้ ความสามารถระดับนี้ไม่แพ้นักกีฬามืออาชีพเลยแม้แต่น้อย เมื่อจบเกมนี้ไทยขึ้นนำจีน สามถึงศูนย์ แบบสุดเซอร์ไพรส์ทำเอาแฟนกีฬาชาวจีนเริ่มไม่เชื่อสายตา หลายคนถึงกับโพสต์ลงโซเชียลจีนว่า นี่หรือคือแบดมินตันไทยที่มาโค่นแชมป์เก่าถึงบ้านเรา ความพ่ายแพ้เริ่มชัดเจนแต่ทีมจีนยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆเกมประเภทชายคู่ถูกจัดให้เป็นความหวังสุดท้ายของเจ้าบ้าน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับทำให้คนทั้งสนามต้องยืนขึ้นปรบมือให้กับคู่ชายไทย ทั้งคู่เล่นด้วยพลังใจและความมุ่งมั่นทุกแต้ม เสียงลูกตบของไทยดังสนั่นทุกครั้งที่ได้แต้มสำคัญ การประสานงานและจังหวะเข้าทำที่แม่นยำ ทำให้ทีมจีนไม่สามารถตั้งตัวได้เลย ระหว่างการแข่งขันกล้องถ่ายทอดสดจับภาพโค้ชทีมชาติไทยที่ส่งสัญญาณเชียร์อย่างมั่นใจ ขณะที่นักกีฬาในทีมต่างรวมพลังกันตะโกนให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีม เสียง สู้สู้ไทยแลนด์ ดังขึ้นทุกครั้งที่ได้แต้มสำคัญ จนสุดท้ายคู่ชายไทยปิดเกมด้วยชัยชนะ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบหก และ ยี่สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พาไทยขึ้นแทนแชมป์เยาวชนเอเชียอย่างเป็นทางการ เสียงเฮของนักกีฬาและทีมงานดังกึกก้องไปทั่วสนาม เด็กไทยบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ ภาพที่นักกีฬาเยาวชนไทยยืนชูธงชาติบนโพเดียมสูงสุดเป็นภาพที่คนไทยทั่วประเทศภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เพลงชาติไทยดังขึ้นในสนามที่ประเทศจีน เสียงเงียบของแฟนเจ้าถิ่นกลายเป็นเสียงปรบมือชื่นชมในที่สุด ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของชัยชนะ แต่คือสัญลักษณ์ของความพยายามและความอดทนที่สั่งสมมาตลอดหลายปี นักกีฬาเยาวชนเหล่านี้ต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักในสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว บางคนต้องซ้อมวันละหลายชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุด การเสียสละเวลาวัยรุ่นเพื่อความฝันในสนามแบดมินตันทำให้ชัยชนะครั้งนี้มีค่ามากกว่าถ้วยรางวัล มันคือรางวัลแห่งความมุ่งมั่นและน้ำตาที่รินไหลในวันที่เหนื่อยล้า เมื่อข่าวการคว้าแชมป์แพร่กระจายไปทั่วประเทศไทย สื่อทุกช่องรายงานเรื่องนี้อย่างภาคภูมิใจ โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยข้อความชื่นชม เด็กๆแฟนแบดทั่วประเทศต่างโพสต์ข้อความให้กำลังใจและขอบคุณทีมชาติชุดเยาวชน หลายคนบอกว่านี่คือแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนรุ่นต่อไปในการตามฝัน ขณะที่อดีตนักกีฬาทีมชาติหลายคนก็ออกมาแสดงความยินดี โดยย้ำว่านี่คือก้าวสำคัญของวงการแบดมินตันไทย ฝั่งจีนเองก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี โค้ชทีมจีนกล่าวหลังการแข่งขันว่า ทีมไทยพัฒนาเร็วมาก และนักกีฬาเยาวชนไทยมีทั้งความแข็งแกร่งและสติปัญญาในการเล่น เขายังยอมรับว่าการแพ้ครั้งนี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้กับจีนในการพัฒนานักกีฬาเยาวชนต่อไป ขณะที่สื่อจีนบางสำนักถึงกับพาดหัวข่าวว่า เด็กไทยจากดินแดนสยามบุกพิชิตแบดมินตันเอเชียกลางกรุงปักกิ่ง หลังการแข่งขันนักกีฬาเยาวชนไทยได้รับการต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่เมื่อเดินทางกลับถึงประเทศไทย สนามบินเต็มไปด้วยแฟนๆและครอบครัวที่มารอต้อนรับด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความภูมิใจ มีการมอบช่อดอกไม้และธงชาติไทยให้กับนักกีฬา เสียงปรบมือดังไม่ขาดสายขณะที่โค้ชทีมชาติไทยกล่าวเพียงสั้นๆว่า เราทำเพื่อประเทศไทยเพื่อให้โลกได้เห็นว่าเด็กไทยก็มีศักยภาพไม่แพ้ชาติใดในโลก ชัยชนะครั้งนี้ยังส่งผลต่อวงการกีฬาไทยในระยะยาว สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยประกาศจะสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมในการพัฒนาเยาวชน เพื่อผลักดันให้ก้าวสู่ระดับโลกในอนาคต หลายโรงเรียนเริ่มเปิดชมรมแบดมินตันเพิ่มขึ้น เด็กๆที่เคยดูแต่ในทีวีเริ่มหยิบไม้แบดขึ้นมาฝึก เพราะพวกเขาเห็นตัวอย่างจริงจากพี่ๆทีมชาติชุดเยาวชน สิ่งที่ทำให้ชัยชนะนี้ยิ่งใหญ่กว่าที่คิด คือมันเกิดขึ้นบนแผ่นดินของประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าพ่อแบดมินตันของโลก การโค่นจีนได้ถึงบ้านเปรียบเสมือนการปลุกพลังศรัทธาให้คนไทยทั้งประเทศอีกครั้ง หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่แหละเลือดนักสู้ของคนไทย ความสามัคคีความพยายามและหัวใจที่ไม่ยอมแพ้คือสิ่งที่ทำให้ชัยชนะครั้งนี้ตราตรึงอยู่ในใจคนไทยไปอีกนาน ในโลกออนไลน์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไฮไลท์แบดมินตันติดเทรนด์ทั้งในไทยและหลายประเทศในเอเชีย คลิปไฮไลท์ที่เด็กไทยตบเอาชนะทีมจีนมียอดวิวพุ่งทะลุล้านในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคอมเมนต์จากแฟนต่างชาติต่างชื่นชมว่าเด็กไทยเล่นได้สมบูรณ์แบบ ทั้งเทคนิคความแม่นยำและความนิ่งในการควบคุมเกมทุกคำชื่นชมคือรางวัลที่บ่งบอกว่าประเทศไทยได้กลายเป็นขุมพลังใหม่ของวงการแบดมินตันเอเชียอย่างแท้จริง แม้ชัยชนะครั้งนี้จะจบลงไปแล้วแต่สิ่งที่เหลืออยู่คือความหวังและแรงบันดาลใจของคนทั้งชาติ ทีมแบดมินตันเยาวชนไทยไม่ได้เพียงแค่คว้าแชมป์ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นว่าความฝันความมุ่งมั่นและหัวใจนักสู้ของเด็กไทยสามารถสะเทือนทั้งเอเชียได้จริงๆ และนี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่ชื่อว่า ยุคทองของแบดมินตันไทย ชาวทั่วจีนอาจจะยังคงตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่สำหรับชาวไทยทุกคนนี่คือชัยชนะที่มาจากความพยายามอย่างแท้จริง เป็นชัยชนะที่ปลุกศรัทธาในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ และประกาศให้โลกรู้ว่า ไทยแลนด์ ไม่ได้เป็นเพียงผู้ตามอีกต่อไป แต่คือผู้ท้าชิงที่ทุกชาติในเอเชียต้องจับตามอง